อะไรนะ
มาถึงก็ดันเลย ตอนนี้ก็เดินตาม ด่านสัตว์มาเรื่อยๆนะครับ เจอรอยเท้าของกระทิง แล้วก็ขี้ ตอนนี้เราก็เดินมาแล้วนะครับ 12.32 กิโลนะครับผมใช้เวลาเดินทาง 8 ชั่วโมง 20 นาทีผ่านไป ยังไม่ถึงที่ตั้งแคมป์นะครับ เละใช้ได้เลย
นี่ทางลงไปดูน้ำตกนะครับ ชันโคตรเลย ลงไม่ได้แล้ว
โหลึกกิ๊กเลยใช่ไหม
ลึกค่ะ มันไม่มีดิน slope ลงไปมันเป็นชันตัด
ใช่ชันตัดเลยเมื่อกี้ลงไปแล้วลงไม่ได้
ตอนนี้ก็ต้องลุยน้ำกันแล้วนะครับ เลี่ยงไม่ได้แล้วนะ โอ้โห อันนี้เจอน้ำตกอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ สวยมากนะ จากน้ำมาก็มุดถ้ำนะครับ คุ้นๆเหมือนลำคลองงูแปลกๆ เป็นช่องน้ำตกเหวลึกเลยนะครับ ข้างล่างสวยมากนะ น้ำตกชั้นบนสุดนะครับของคลองกล้วยนะ ต้องบอกว่าสวยงามมาก เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นสุดยอดมากนะครับ แคมป์ที่คลองกล้วยนะ ตอนนี้เราต้องไต่ลงไปข้างล่างนะครับผม เหวลึกมาก ที่เราเพิ่งลงมาเมื่อกี้นะครับ แล้วตอนนี้เราต้องลงหน้าผาชัน 90 องศานะครับ เอานะครับทีมงาน ต้องบอกว่าสุดยอด
สุดครับสุดจริง
ทริปแห่งปีครับทริปแห่งปี นี่นะครับหน้าผาชัน 90 องศา สุดยอดทริปแห่งปี จากข้างล่างนะครับ สวยมากนะครับ ต้องบอกว่า unseen สุดๆเลย นี่ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ดูได้เป็นตัวใหญ่สวยมากเลย นู่นนะครับสูงถึงข้างบนเลย ลงตามคลองมาค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าหินมันลื่นมาก
ขนาดว่าเอาลงด้วยนะ แล้วคนจะไปลง
ถ้าเกิดเมื่อกี้ผมโดดลงมาเลยระวังขาผมหัก
<laughs>
พี่ขึ้นฝั่งนี้ครับ
อันตรายทุกย่างก้าวนะครับที่นี่ ก็จะเกิดพลาดขึ้นมาก็นู่นนะฮะ ข้างล่างนู่นเลย มุกได้ใจนะ ต้องฟันทางไถตูดลง เรามาเจออีกจุดแล้วนะครับ
จะเอ่ยคำว่า
ตามทานน้ำมาเรื่อยๆ
ต้องเยอะนะ จาน
ฮะ
ต้องล่องน้ำไปเหมือนจระเข้อะ
โอ้ my god
เราต้องลอยคอไปนะจาน
เอ้ย
พูดจริง
Night Trail คืนที่2นะครับ ตอนนี้กำลังพากันออกจากป่าอยู่